สวัสดีค่ะ พยาบาลนุชมาแล้วจ้า เพื่อให้รู้ว่าคาร์บคืออะไร ค่ะ คาร์บเป็นภาษาไทยที่เราเรียกทับศัพท์ ตัวภาษาอังกฤษมาจากคำว่าคาร์โบไฮเดรตก็คือสารอาหารชนิดหนึ่งตั้งแต่สมัยเราเรียนมาแล้วเนาะ คาร์บหรือคาร์โบไฮเดรตก็เป็นชื่อของสารอาหาร ที่เป็นแหล่งให้พลังงานสำคัญในชีวิตจริง สามารถหาได้จากจำพวกแป้ง ข้าว ผักผลไม้ นม ผลิตภัณฑ์จากนม ของหวานน้ำตาลถั่วธัญพืชเหล่านี้เป็นต้นนะคะ ประโยชน์ของการนับคาร์บคืออะไรนะคะ ก็เริ่มแรกเลยทีเดียวเนี่ยนักโภชนากร ก็ได้พยายามที่จะหาวิธีการที่จะช่วยให้ผู้ป่วยเบาหวาน สามารถควบคุมระดับน้ำตาลให้ได้ แต่ปัจจุบันเป็นที่ทราบกันดีแล้วว่า เมื่อเราสามารถลดน้ำหนักลงได้ การดูแลร่างกายอย่างองค์รวม การนับคาร์บทำให้เราได้รับพลังงานไม่เกิน ในสิ่งที่ร่างกายเราต้องใช้ออกไป ไม่เหลือเป็นพลังงานเก็บสะสม มาเป็นไขมันที่หน้าพุงหรือใต้ท้องแขนแล้วเนี่ย ก็จะทำให้เส้นเลือดของเรามีไขมันที่ไปเกาะหรือไปสะสม ที่เส้นเลือดทำให้หลอดเลือดของเรายืดหยุ่นดี ก็จะส่งผลดีต่อคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง ส่งผลดีต่อคนที่เป็นโรคไขมันในหลอดเลือดเกิน ดังนั้นกล่าวได้ว่าการนับคาร์บสามารถทำให้บุคคลมีสุขภาพดีได้ค่ะ เมื่อเราต้องการลดน้ำหนักก็แปลว่าน้ำหนักเราเกิน เอ๊ะ และน้ำหนักเกินคือน้ำหนักที่มีค่าเท่าไหร่ แต่ละคนก็สูงไม่เท่ากัน ดังนั้นวิธีการหาหรือทราบว่าตัวเรามีน้ำหนักที่เหมาะสมแล้วหรือยัง หรือเกินไปเท่าไหร่ เราหาด้วยวิธีนี้ค่ะ เขาเรียกว่าการหาค่าดัชนีมวลกาย ภาษาอังกฤษก็คือ Body Mass Index หรือ BMI หาได้อย่างไรคะ ดูจากสไลด์แล้วจะเห็นว่าเอาน้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัมนะคะ หารด้วยส่วนสูงเป็นเมตรยกกำลังสอง หายังไงบางคนอาจจะงง ยกเครื่องคิดเลขมาเลยค่ะ จิ้มไปที่น้ำหนักเรา น้ำหนักถ้าสมมติว่า 60 กิโลกรัม หารส่วนสูงเป็นเมตร ถ้าเราสูง 1.52 เมตร ก็ 60 หารด้วย 1.52 หารด้วย 1.52 อีกทีกดเท่ากับ ก็จะได้ตัวเลขออกมา จากตัวอย่างนี้ก็จะได้ค่า 26.31 เห็นไหมคะ ลูกศรสีเขียวชี้ไปที่อ้วนระดับกลาง เพราะว่าตัวเลขที่เราคำนวณได้ อยู่ในช่องนี้คือ 26.31 อยู่ระหว่าง 25.0 ถึง 29 นั่นแปลว่า คนคนนี้หรือตัวอย่างเคสนี้ที่นุชยกตัวอย่างมา ต้องมานับขาเพื่อลดน้ำหนักกันแล้วล่ะค่ะ ทีนี้ก็โปรดติดตามชมตอนต่อไปนะคะ